ครับสวัสดีครับที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชวังน้ำเย็นนะครับ นะครับสำหรับเย็นวันนี้นะครับเป็นช่วงวันหยุดนะครับ อากาศ เริ่มหนาวนะครับลมหนาวโชยมานะครับ บริเวณกลางไร่ ก็จะมาพักผ่อนแบบธรรมชาติกันหน่อยนะครับ กลางเต็นท์นอนนะครับ นี่นะครับบริเวณกลางไร่นะครับ ก็จะได้ พูดง่ายว่าเฝ้าปลาเฝ้าอะไรไปด้วยนะครับ แต่ชอบบรรยากาศครับตอนนี้ บรรยากาศดีมากครับช่วงนี้ นี่ให้ดูครับบรรยากาศรอบๆลานกางเต็นท์มีเยอะนะครับ นี่สำหรับผู้ที่ชอบดื่มด่ำแบบธรรมชาติท้าลมหนาว นะครับ เราจัดเตรียมไว้ให้นะครับ สาย adventure touring นะครับ ที่จองเข้ามานะครับ ก็มากันได้เรื่อยๆนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบ ลานกางเต็นท์นะครับ ประจำไร่นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดนั่งชมปลา ชิงช้านะครับก็ว่ากันไปนะครับอ่าจุดนั่งถ่ายรูปถ่ายรูปเช็คอิน นะครับ มีเรือให้พายนะครับ อ่ามีสระให้เล่นน้ำนะครับ ว่ายแข่งกับปลาได้เลยนะครับ ใครว่ายน้ำจับปลาได้ก็เอาขึ้นมาเผาได้เลย ให้ทานฟรี นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ รอบๆไร่อภิรัชบริเวณลานกลางเต็นท์นะครับผม ครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันนะครับ